หลังจากนี้ใครแซวซันจิว่าเป็นเบอร์สี่ของกลุ่มตบปากทันทีเพราะล่าสุดดูเหมือนว่าอาจารย์โอดานั้นจะเฉลยเองว่าซันจินั้นยังเป็นเบอร์สามของกลุ่มแต่ไม่รู้ซันจิจะดีใจหรือเปล่านะที่เป็นแค่เบอร์สามไม่ได้เหนือไปกว่าโซโลในฐานะเบอร์สองสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าสำหรับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพวกเรานั้นนะครับก็ประเมินว่าลูฟี่คือเบอร์หนึ่งนะครับโซโลเบอร์สองซันจิคือเบอร์สามแต่ช่วงหลังๆนั้นนะครับก็มีหลายต่อหลายคนนั้นแซวในตัวของซันจิมากเลยว่าซันจินั้นมันไม่ใช่เบอร์สามนะมันก็คือเบอร์สี่ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหลังจากการมาของจินเบนะครับผู้ที่เพียบพร้อมนะครับดีกรีต่างๆนั้นดีเหลือเกินซึ่งถามว่าจริงไหมเอาจริงก็จริงนะดีกรีดีนะครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดอดีตกัปตันของกลุ่มนะครับเป็นนายท้ายเรือมีอายุนะครับแล้วก็มีประสบการณ์สูงมากนะครับแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะครับที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้คือครบจบในคนเดียวเลยนะครับแล้วก็ค่าหัวของจินเบนั้นก็เหนือไปกว่าซันจิอีกจึงทำให้นะครับหากนับนะครับในแง่พลังเชิงตัวเลขอะไรต่างๆไม่แปลกนะครับที่จินเบนั้นจะถูกมองว่าเป็นเบอร์สามของกลุ่มนะครับคือแฟนวันพีชเนี่ยก็แซวนั่นแหละอ่ะจริงๆทุกคนก็รู้ว่าซันจินั้นเนี่ยเป็นเบอร์สามนะครับก็แซวว่านี่มันเบอร์สี่ของกลุ่มชัดๆและยิ่งนะครับในภาคเอลบาฟนั้นก็ค่อนข้างตอกย้ำนะครับของความระเหี่ยใจของซันจิละกันนะครับคือมันจะเป็นฉากที่เนี่ยกาบันบอกแหละครับว่ามันมีคนในกลุ่มหมวกฟางนอกจากลูฟี่เนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันได้นะซันจินั้นก็เสนอหน้าใหญ่เลยว่าผมหรือเปล่าครับผมหรือเปล่าครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ซันจิไงเขาชี้ไปที่โซโลนั่นเองนะครับแต่ก็ยังมาพร้อมปริศนานะว่าสรุปแล้วซันจิอาจจะเป็นคนที่ใช้ก็ได้ก็ได้ในอนาคตนั่นแหละครับมันเลยเป็นที่มาที่ไปของมีมนี้แต่ล่าสัตว์นี้นะครับเพิ่งมีการเปิดเผยมานะครับก็คือเป็นปกตอนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่านะครับอาจารย์โอดานั้นวาง position นะครับของซันจิเอาไว้ในฐานะเบอร์สามของกลุ่มนะครับก็คือโซโลนั้นเทียบเคียงกับซิลเวอร์เลลี่ลูฟี่เทียบเคียงกับโรเจอร์ส่วนซันจินั้นเทียบเคียงกับกาบันนะครับในฐานะเบอร์สามของกลุ่มเอาจริงเนี่ยด้วยอุปลักษณ์นิสัยของซันจิที่อาจารย์นั้นปูมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็คล้ายกับกาบันเลยนะครับที่เป็นหนุ่มเสเพลชอบสาวสุดๆเลยนะครับหรือหลายสิ่งหลายอย่างในตัวของกาบันนั้นมันก็เหมือนกับซันจิเอาจริงอ่ะอาจารย์โอดาก็วางซันจิไว้ตรงนี้นั่นแหละครับแต่ก็เป็นการแซวของผู้คนและอันนี้ก็เป็นการยืนยันชัดเจนถึงความเป็นเบอร์สามของกลุ่มของวินสโมกซันจิจุดที่น่าสนใจเลยนะครับคือแง่พลังของซันจินะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผู้ที่มีฮาคิราชันนั้นดูจะเป็นบุคคลนะครับที่ค่อนข้างได้เปรียบเลยในการต่อสู้คือมันจำเป็นมากเลยนะในตอนนี้นะครับอีกทั้งถ้าจะต่อสู้นะครับกับพวกเผ่ามังกรฟ้าที่เป็นเหล่านะครับ and the gang ของท่านอิมเนี่ยมันก็ต้องใช้ฮาคิราชันในการโจมตีเท่ากับว่านะครับหากทางด้านซันจินั้นเอาพูดตรงๆนะเป็นเบอร์สามของกลุ่มแต่ไม่มีฮาคิราชันผมกลับมองว่าโคตรแปลกเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะไม่สามารถไปจัดการนะครับเราใครข้างซ้ายข้างขวาของอิมได้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะอย่างน้อยๆยังไงในอนาคตนั้นมันก็ต้องมีการต่อสู้นะครับกับพวกภาคีสวินเทพไม่ต้องอนาคตหรอกนะครับใกล้ๆเนี่ยเอลบาฟก็ต้องต่อสู้แล้วจึงทำให้ฮาคิราชันนั้นผมกลับมองว่านะครับจะเป็นสิ่งที่ซันจินั้นจะทำให้มันตื่นขึ้นในการต่อสู้ที่จะถึงนี้นะครับคือบางคนจะมองว่า ซันจิไม่จำเป็นก็มีก็ได้นะฮาคิราชันนะครับเพราะว่ามีร่างกายที่มันถึกอึดทนมากกว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วแต่ผมก็อยากจะย้ำเสมอนั่นแหละครับว่าในท้ายที่สุดแล้วมันควรจะมีหากเนื้อเรื่องนั้นมันถูกยก step ไปและด้วยละกันนะครับความเป็นกลุ่มราชาโจรสลัดนะครับผมมองว่าถ้ามีแค่ลูฟี่โซโลเนี่ยโอ้ยมันก็ดูลำบากนะมันดูไม่น่าเกรงขามสักเท่าไหร่แต่ถ้ามีสักสามคนกำลังดีนะครับในฐานะอนาคตผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดในกลุ่มโจรสลัดนี้แต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนะครับสิ่งที่จะพิสูจน์ซันจิให้เขากลายเป็นเบอร์สามของกลุ่มได้มันก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับอ่ะอย่างเช่นเลยนะครับการที่จะเป็นเบอร์สามของกลุ่มเนี่ยในแง่มุมมองละกันของคนทั้งโลกผมกลับมองว่านะครับก็เป็นเรื่องค่าหัวนั่นแหละเพราะค่าหัวนั้นนะครับจะบ่งบอกถึงความอันตรายของคนนั้นๆนะครับและมุมมองของคนทั้งโลกเนี่ยจะมองว่าไอ้คนเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันก็มาจากค่าหัวนั่นแหละนะครับไม่มีใครมาประเมินนะครับหรือรู้หรอว่าคนเนี่ยเก่งระดับไหนเหนือกว่าคนนั้นยังไงมันก็ประเมินจากค่าหัวนะครับจึงทำให้นะครับการที่ซันจินั้นค่าหัวอยู่ที่อันดับที่สี่นั้นเขาก็ต้อง step ตัวเองขึ้นมานะครับสร้างความอันตรายนะครับให้มันมากยิ่งขึ้นในมุมมองของฝั่งรัฐบาลโลกจนทำให้เขานั้นค่าหัวจะต้องขึ้นไปในอันดับนะครับที่สามของกลุ่มให้ได้ถ้าถึงเวลาแบบนั้นจริงๆก็นับได้ว่าเป็นเบอร์สามของกลุ่มนะครับน่าจะ official เป็นทางการได้นะหมายความว่านะครับในมุมมองของคนทั้งโลกซึ่งส่วนนี้สำคัญและบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างโซโลอย่างเนี้ยมุมมองจากคนทั้งโลกเขามองว่าโซโลนั้นเป็นรองกัปตันของกลุ่มนะแต่กลุ่มหมวกฟางไม่ได้มีการตั้งนะครับว่าใครเป็นรองกัปตันของกลุ่มเพราะเขามองนะครับจากความอันตรายของโซโลจากค่าหัวของโซโลนั่นแหละเช่นเดียวกันกับซันจินะครับถ้าเขานั้นนะครับอยากจะเป็นเบอร์สามของกลุ่มค่าหัวก็ต้องเป็นเบอร์สามให้ได้แต่ผมแอบใบ้นิดนึงว่าซันจิแม่งไม่อยากจะเป็นเบอร์สามหรอกอยากจะเป็นเบอร์สองมากกว่านะครับเอาง่ายๆแหละอยากจะเหนือไปกว่าเดิมเนี่ยก็ต้องนะครับทำให้ค่าหัวของตนเองนั้นสูงขึ้นนะครับในฐานะตัวอันตรายนะครับจากมุมมองฝั่งรัฐบาลโลกหรือเอาจริงๆแล้วนะครับนอกจากฮาคิราชันผมก็มองว่าซันจินั้นนะครับค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นเลยนะในหลายๆสิ่งอย่างแรกเลยนะครับเรื่องร่างกายของเขานั้นนะครับที่มันเหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาคือต้องยอมรับว่าร่างกายของซันจินั้นของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าร่างกายของพี่แกนั้นนอกจากถึกอึดทนมากกว่าปกตินะครับจึงทำให้สามารถใช้ลูกเตะของตนเองนั้นจากเป็นไฟปกติไฟสีแดงอะไรเงี้ยกลายเป็นไฟสีฟ้านะครับที่มันเหนือไปยิ่งกว่าเพราะว่าร่างกายนั้นนะครับรับความร้อนได้มากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งนะครับบางทีถูกเตะถูกอะไรเนี่ยตัวบิดเบี้ยวที่เมื่อก่อนก่อนหน้าเนี่ยเรามักจะพูดแหละครับว่าซันจิโคตรมีข้อเสียเลยนะครับก็คือขาพี่แกหักบ่อยมากๆแต่พอร่างกายดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ทำให้ร่างกายของซันจินั้นค่อนข้างตอบสนองตัวเองดีมากๆนะครับและทำให้เขานั้นนะครับกลายเป็นตัวท็อปในทันทีในฐานะบุคคลที่มีความแข็งแกร่งระดับต้นๆของเรื่องแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความเป็นวันพีชเนาะร่างกายแข็งแกร่งก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับมันก็ต้องมีปัจจัยนะครับเรื่องฮาคิด้วยฮาคิสังเกตของซันจิผมไม่ได้เป็นห่วงนะเป็นคนที่มีฮาคิสังเกตระดับ top ๆของเรื่องอยู่แล้วเหลือเพียงแค่ฮาคิเกราะเท่านั้นนะครับเพราะถึงแม้ร่างกายซันจินั้นจะดุดันไม่เกรงใจใครก็ตามทีเถอะนะครับแต่ถ้าหากฮาคิของเขานั้นไม่แข็งแกร่งมากเพียงพอผมกลับมองว่าเจอคนที่ใช้ฮาคิที่มันดุดันเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะต่อกรได้อยู่ดี จึงนับได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะครับร่างกายดีมันก็มีชัยไปแล้วและถ้ามีฮาคิที่มันดีด้วยเช่นฮาคิระดับเดียวกับอีกฝั่งหนึ่งแต่ร่างกายคุณดีกว่าคุณนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่วินหรือชนะได้และด้วยความที่ว่านะครับฮาคินั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดได้ตลอดนั่นแหละการที่มีร่างกายนะครับที่เหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานั้นกลับเป็นสิ่งนะครับที่ทำให้ซันจิได้เปรียบนะครับกว่าใครเลยจึงนับได้ว่านะครับการที่เขาจะพัฒนาตนเองขึ้นไปในฐานะเบอร์สามนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมันก็สามารถทำได้นะครับเอาจริงอาจารย์แกก็ใบ้ไว้แล้วแหละนะตามรูปนะครับซึ่งในอนาคตเราก็จะเห็นสิ่งสิ่งนั้นแต่เรานั้นก็อยากจะเห็นแหละครับว่ามันจะเป็นสิ่งนะครับที่มีแง่นะครับพัฒนาไปยังไงในรูปแบบไหนนะครับเพราะว่าตัวละครวันพีชมันน่าสนใจไงทุกคนนั้นมีพัฒนาการที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ละคนนั้นก็จะมีจุดเด่นของตัวเองที่แตกต่างไปนะครับอย่างซันจิเราก็จะเห็นนะครับจุดเด่นของเขานั้นที่เริ่มฉายแสงมากยิ่งขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับจากจุดแรกที่เราได้ดูในตัวของซันจิและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าซันจินั้นจะพัฒนาไปได้ในระดับไหนในอนาคตนะครับในฐานะเบอร์สามของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางถึงแม้พี่แกจะเป็นเบอร์สองก็ตามดีเถอะนะลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและผมกลับมองว่าเอลบาฟนั้นอาจจะเป็นภาคหนึ่งภาคที่ซันจินั้นจะได้โดดเด่นเฉิดฉายนะครับมากกว่าปกติมากกว่าที่พวกเรานั้นคาดคิดหรือคาดเดาเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับตอนแรกก็เดาว่าอุซบจะเด่นแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นซันจินั้นอาจจะเป็นคนที่โคตรของโคตรเด่นมากเสียกว่าอีกนะครับอ่ะก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นของซันจิเปิดใครแบบเป็น เอฟ ซี เป็นติ่งซันจิผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนเห็นกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วและอย่าลืมอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาจัดให้ตามคำขอแน่นอน